เอาเลยวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาจริงๆนะใบเรามองว่า อะไรก็ตามแต่อะณวันนี้มันมีชื่อ คือคือมันมีชื่อนุ่นมันเป็นเรื่องที่กระทบกับเรามาตลอดเราก็ปล่อยผ่านนะเป็นชื่อนุ่นนะนะเราปล่อยผ่านเพราะเราเพราะเราดูคนเราดูจากการกระทำอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยนะวันนี้มันมีชื่อนุเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเรามองว่ามันไม่ใช่มันไม่มันไม่ถูกต้อง คือเราก็ อยู่ของเราเฉยๆอะ อืม เราก็อยู่ของเราเฉยๆอยู่กันแบบปกติ อืมแต่ทีเนี้ยมันมันเป็นเรื่องที่แบบว่าฮะ มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอวะแบบนะเฮ้ย มีเรื่องแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะ แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องที่ส่วนตัวแล้วก็ อืมเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็เป็นเรื่องที่ ไม่มันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนอะแต่เอาไปพูดกันอะอืมเอามาบอกกันเอามาพูดกันแบบสนุกปากว่าแบบ อะไรแบบเนี้ยอ๋อ แล้วคนตัดเอาไปบอกหนูแบบผิดๆนะไว้มาเจอกันหน่อยคือ อย่างนี้นะ คำที่ บอกว่า คำที่มีคำว่าคำที่มีคำว่า โกงเนี่ยมันเป็นคำที่ รับไม่ได้เลยสำหรับตัวนุ่นนะนุ่นรับไม่ได้เลยอะ รับไม่ได้เลยกับคำนี้ แล้ว แล้วมันแบบมันแรงมันรุนแรงมันรุนแรงสำหรับตัวนุมันรุนแรง สำหรับตัวตัวตัวศิลปินคนอื่นมันรุนแรง อืม นั่นจนได้ จริงนะพี่โอหนูก็หนูก็งงนะงงเหมือนกัน งงเหมือนกันแหละ แล้วก็อ๋อฝากถึงแอคเขาที่บอกว่า ไม่ต้องมีดราม่าไม่ต้องสร้างคอนเทนต์ก็ดังได้อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์ไม่ใช่ดราม่านะคะ จะพิมพ์อะไรนะมีสติหน่อยนิดนึง อย่าลืมสติไว้ที่บ้าน ไม่จำเป็นเลยคำว่าดราม่ากับคอนเทนต์มันไม่ได้สนุก ไม่ใช่อย่างที่ศิลปินคุณเคยทำนะครับคนอย่างนุ่นไม่มีคอนเทนต์แล้วก็ไม่มีไม่มีวิ่งเข้าหาดราม่าไม่มีวิ่งเข้าหาคอนเทนต์แน่นอน อย่ามาแบบว่าบอกว่าโอ้ต้องมีดราม่าอีกแล้วเพื่อที่นู่นนี่นั่นไม่จำเป็นนะครับทุกวันนี้ก็ไม่หวาดไม่ไหวอยู่แล้ว จบเนาะ ทุกวันนี้ก็ โอเคจ้า คือตอนเนี้ย ไข่มุกตอนเนี้ย ท่องเพลงด้วยไง พอใกล้จะถึงคอนเสิร์ตแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะพี่แบบ ใครจะชอบดราม่าไม่มีใครชอบดราม่าหรอก จะชื่นชมใครก็ไปชื่นชมอย่ามาแบบว่าคิดว่าจะต้องมานั่งพูดดราม่านั่งพูดคอนเทนต์ไม่จำเป็นนะ ทุกวันนี้ก็ ใช่ค่ะ ใช่ คือมันฟังไม่แตกอยู่แล้วแหละใบ เรามองอยู่แล้วนะว่า คนเราอะจะทะเลาะกันน่ะทะเลาะกันเลยทะเลาะกันได้นุ่นบอกหมดว่าข้องใจคุยกันเลยข้องข้องใจ ข้องใจคุยกันเลยเคลียร์กันเลย แต่ไม่ใช่ว่า แบบ พอออกพอออกแบบว่าพอออกสาธารณะปุ๊บ มีชื่อ มีชื่อศิลปินอยู่ในนั้นด้วยทั้งที่ ยากอะ ยาก นุ่นอะไลฟ์สด เวลาที่นุ่นจะเคลียร์กับใครนุ่นไม่โพสต์เห็นปะสังเกตดีนุ่นไม่โพสต์ไม่ ไม่โพสต์ไม่ ไม่โพสต์ไม่อะไรเลยแต่เจอหน้าก็คือนัดมาเจอ นัดมาเจอมันเคยเกิดขึ้นแล้วแล้วนุ่นก็ แล้วนุ่นก็นั่น แล้วนุ่นก็เคลียร์ แต่นี่พอมันออกสู่สาธารณะปุ๊บคือหนึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า ตัวเราคือสาธารณะตัวศิลปินคือสาธารณะ ทีนี้ พอมันจะออกสู่สาธารณะจริงๆ ทุกอย่างมันต้องมี ต้องมีแบบว่า ต้องมีกรอบไว้ให้ตัวเองด้วย ใช่ค่ะ สงสารนุนะ <laughs> บอกตรงๆ <laughs> มันก็ไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วก็ <laughs> ฮะ มีมีน้ำตาไหลอยู่ เสียใจเพราะเขามองว่า เขาไม่เคยทำอะไรให้นุ่นไงเขาไม่เคยทำอะไรกับนุ่นไม่เคยทำเรื่องไม่ดีกับนุ่น เขาก็ตรงไปตรงมาตัวหนูเองก็ตรงไปตรงมากับนุ่นมาเสมอแต่ทำไมมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ย นางก็นางก็เสียใจ ใช่ค่ะ นางก็เสียใจนะนางก็บอกว่า แต่ก็ไม่ได้บอกนางหรอกว่าเดี๋ยวนุ่นจะไลฟ์สดนะอะไรเงี้ยคือไม่ได้บอกไม่ได้พูดก็ แต่ก็ตั้งใจว่ายังไง ก็ต้องมาพูดเพราะว่าเรื่องนี้ นางได้รับผลกระทบ โดยไม่เว้น นะคะ อันนี้ยืนยันโดยนุ่นนะคะว่า ไม่รู้ว่าใครจะเอาไปพูด นะครับ ไม่รู้ว่า ใครจะเอาไปพูดต่อกับใครว่า นุทำแบบนี้กับนุ่นนุทำไม่ดีกับนุ่นอยู่กำลังจับนุอยู่ไม่ต้องมาจับอะไรนุครับนุไม่ได้ทำอะไรอันนี้ยืนยันจากตัวนุ่นนะ ไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องหยุดนะต้องต้องต้องหยุดนะว่า ขอบคุณครับ ต้องหยุดนะต้องต้อง อย่าพูดอะไรที่มันมั่วซั่วอย่าพูดอะไรที่มันส่งเดช อย่าส่งอะไรกันแบบส่งเดช นะครับอันนี้ยืนยันจากตัวนุ่นนะเพราะว่าบอกตรงก็สงสารเพราะว่า ไม่เกี่ยวกันเลยไม่มันไม่ มันไม่เกี่ยวกันเลยไม่มันไม่มีเรื่องแบบนี้เลยมันไม่ใช่เลยแล้วก็ อีกอย่างอะไรที่เรายังมองว่ามันเป็นเรื่องที่ ส่วนตัวนะครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ออกสู่สาธารณะ นะครับ ก็อย่าละลาบละล้วงกัน นะ อืม อย่าละลาบละล้วงกันงี้ดีกว่า ขอบคุณนะคะขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ คือประเด็นเลยมันอยู่ในการแบบส่งต่อกันไปคนนี้พูดให้ฟังแล้วคนนี้ก็เอามาบอกคนนี้ มันเป็นแบบนี้ครับแล้วคนนี้ก็ ก็ก็แบบว่า เอ่อเอ่อไม่โอเคกันอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยก็เลยมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องแล้วก็เกิดกลั่นออกมาเป็นเป็นแบบนั้นนะคะ แปลงสารกันไปเรื่อย อย่างว่าแหละพี่โอ คนไทยอ่ะ ฟังไม่เกินสองนาที อ่านหนังสือไม่เกินสามบรรทัดเนี่ยแหละคนไทย ทีเนี้ยสิ่งที่เราทำได้ใช่ไหม เราก็คิดว่าทุกทุกวันนี้ตัวตัวเราเองตัวศิลปินเองก็ระมัดระวังที่สุดแล้วนะ ขนาดเราอยู่กันอย่างแบบโปร่งใสมากๆ พวกหนูก็ยังระมัดระวังกันมากๆ ระมัดระวังในการใช้ชีวิตในการพูดอะไรออกไป พวกหนูก็ก็ทำดีที่สุดแล้ว พูดเป็นชั่วโมงตัดไปที่อยากจะให้มันเป็น ใช่ใบ แล้วเราแบบสงสารหนูไปเลย คือแบบว่า เอ้า ตกใจอยู่เหมือนกัน แล้วก็สงสารนางอะนะ นางก็อยู่ของนางเฉยๆอะ ส่งกำลังใจให้นุนะ อันนี้การันตีจากปากนุ่นเอง แล้วก็จากตัวนุ่นเองว่านุ นุซื่อตรงในทุกเรื่องกับนุ่นมาตลอด นุไม่เคยทำร้ายหรือทำร้ายนุ่นไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง ไม่เคยทุจริตกับนุ่น ไม่เคยทรยศกับความรู้สึกนุ่นแน่นอน อันนี้คือการันตีจากตัวหนูนะ ว่ามันไม่มีการมันไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นก็หยุดส่งหยุดสร้างเรื่องหยุดสร้างคอนเทนต์ในชีวิตกันได้แล้ว หนูโดนอีกแล้วครับพี่ฮาน่า นางอยู่ของนางเฉยๆนั่นแหละเป็นกำลังใจให้วันนี้เอียงไปทางพระเอกนิดนึงนะ <laughs> มิดปิกสวัสดีครับพี่ปิกไม่จำเป็นต้องกระแสค่ะ เพราะว่าก็ยังอยู่ในกระแสอยู่ตอนนี้ ไม่จำเป็นเนาะไม่จำเป็นค่ะ คุณมินนี่ ไม่จำเป็นค่ะเพราะยังอยู่ในกระแสทุกวันนี้ก็ยัง ก็ยังเล่นลิเกอยู่ทุกวันไม่พัก เลย เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะคะหยุดส่งอะไรที่มันแบบว่า หยุดหยุดทำอะไรที่มันแบบสร้างปัญหาให้กับศิลปิน มีอะไรไหมคะ คุณมินนี่ มีอะไรไหมคะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ขอบคุณครับ ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ นั่นแหละก็การันตีจากปากนุ่นไอ้ไอ้ที่นุ่นพูดการันตีไปก็ช่วยตัดด้วยนะครับช่วยตัดที นะครับใครก็ได้ตัดทีเนาะ อืมไม่โดนเรื่องแม่ยกก็โดนเรื่องแฟนคลับไม่โดนเรื่องแฟนคลับก็โดนเรื่อง แชทส่งกันไปกันมานะครับ โดนโยงทุกเรื่องอ่ะหนูอ่ะ <laughs> โดนโยงทุกทุกเรื่อง รถกำลังวิ่งครับใช่ ก็สงสารนางเลยนางก็ จริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นเรื่องที่แบบ เออหนูแบบว่า มันเป็นในส่วนของเขา ใน FC ของเขาอะไรของเขานุ่นไม่เคยยุ่งเลยนะนุ่นไม่เคยยุ่งเลยเพราะว่ามันเป็นสิทธิของเขาแล้วก็ พื้นที่ของเขาให้เขาได้จัดการตัวเอง แต่นี่คือ แต่นี่คือมันเป็นเรื่องที่แบบจู่ๆก็มี จู่ๆก็มีมีชื่อขึ้นมาโดยที่แบบว่าฮะอะไรวะเนี่ย อย่าสงสัยอะไรในตัวนุ เลย ชีวิตพวกหนูมันไม่ได้ซับซ้อน อืม แล้วมันเป็นแบบว่าโอ๊ยขอบคุณนะขอบคุณครับ มันไม่ได้ซับซ้อนอะอย่ามาทำอย่ามาทำแบบ ให้มันดูซับซ้อนทั้งๆที่พวกหนูไม่ซับซ้อนอย่ามาแบบอย่างนั้น ไม่ฟัง ก็ฟังบ้างนิดนึงนะคะ จริงๆแหละพูดไปก็ไม่มีไม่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 ฟังกันแต่ว่าก็ฟังบ้างนิดนึงเขาจะได้รู้ว่าเราเรามีสมองเขาจะได้รู้ว่าตัวเขามีสมองเขาจะได้รู้ตัวกันว่าเออเรามีเรามีเราจะได้ฉลาดขึ้นอะไรเงี้ยก็ฟังฟังไปบ้างก็ดีจะได้ฉลาดขึ้นหน่อย ไม่ใช่ว่าไม่ฟังอะไรเลยจะอธิบายก็ นั่นไปก็กูจะนั่นก็กูจะนี่อะไรเงี้ย ไอไอไอที่นุ่นการันตีไปอะนะก็ช่วยตัดแล้วก็ บอกกันด้วยเพราะว่า <coughs> หนูไม่เกี่ยวเลยหนูไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลย ตัวนุ่นเองนุ่นก็ไม่เกี่ยวเลยแต่ทำไมยังมีชื่อนุ่นกับนุในวงสนทนาของใครก็ไม่รู้ เออในแชทของใครก็ไม่รู้ด้วย ในวงสนทนาแชทของใครก็ไม่รู้แต่ยังมีชื่อนุ่นกับนุทั้งทั้งที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย คือใครเอ่ย อย่าให้นุ่นต้องทำอะไรที่มันสุดโต่งนะ ถ้าคนแบบว่า หรือจะให้นุ่นสุดโต่งในไลฟ์นี้ไปเลย ที่แบบส่งแชทไปบอกว่า กำลังจับนุเรื่องนุโกงนุ่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยคำเนี้ยคืออะไร คืออะไร ไปจับอะไรมันไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอน เป็นอะไร คำนี้พิมพ์กันได้ยังไง ฮะ คำนี้พิมพ์กันได้ยังไงไปเอาเรื่องนี้มาจากไหนใครเป็นคนพูดกล้ายืนยันเบา โกงอะไร โกงเรื่อง โกงใคร เนี่ยติดอยู่คำนี้แหละ อย่าให้นุ่นต้องแบบพูดชื่อนะเพราะว่า นุ่นไม่ ทำอะไรอย่างไอ้นี่อยู่แล้ว นุ่นตรงไปตรงมาอยู่แล้วอย่ามาแบบ แล้วแชทไปบอกแชทบอกกันส่งกันไปต่อกันไปต่อกันมาจนเป็นเรื่องเนี่ย คืออะไร นุ่นถึงบอกว่าการันตีจากตัวนุ่น หนูจะมาโกงเรื่องอะไร ใช่ค่ะเจ๊หนู หนูมองว่าเรื่องนี้หนู หนูยอมหนูคำเนี้ยหนูหนูรู้สึกว่าหนูหนูปล่อยผ่านไม่ได้อะ เพราะหนูไม่ได้มาทำแบบนั้นกับหนู ใช่ไหมอะหนูไม่ได้แบบมาทำแบบนั้นกับหนูอะแล้ว แล้วมันมีคำเนี้ยออกไปได้ยังไงมันมีคำเนี้ย แชทบอกกันได้ยังไง อืม คนเรามันจะอดทนได้แค่ไหนวะถามหน่อย เป็นอะไรกันนะกะคือ มันมีคำมันมีมันมีคำว่าเนี้ยออกไปได้ยังไงมัน ถึงบอกว่า หนูได้รับผลกระทบนะ กับคำนี้ถ้าเป็นหนูหนูก็ไม่ยอมเหมือนกันถ้าเป็นหนูหนูหนูก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน แล้วพวกหนูอยู่กันเฉยๆอะ ถึงบอกว่าการันตีจากนุ่น ว่าหนูไม่ทำกับนุ่นแบบนั้นแน่นอน จะมาทำอย่างนุ่นกับนุ่นอย่างนั้นได้ยังไงไม่ มันไม่เกี่ยวกันอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรา เราคนละกระเป๋าไม่ได้ใช้ด้วยกัน ไม่ได้ใช้ตังค์ด้วยกันนะทุกคนคิดคิดอะไรกันอยู่อะ คิดอะไรกันอยู่ หนูไม่ได้รวมตังค์กันนะหนูไม่ได้ หนูไม่ได้ใช้กระเป๋าเดียวกันนะ หนู หนูใช้คนละกระเป๋านะ เออ บ้าเหรอ ตลกเกินไปแล้ว แล้วพวกหนูอยู่กันเฉยๆจู่ๆมีคำนี้ออกมามันก็ไม่ใช่แล้วอะมันก็เอ้ยอะไรวะเนี่ยแบบ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ หนูหนูสองคนให้เกียรติทุกคนทุกคนก็ต้องให้เกียรติหนูสองคนบ้างไม่ใช่ว่าเป็นศิลปินแล้วหนูจะมารองรับอารมณ์ทุกคนได้เสมอมันไม่ใช่ ทำอะไรอะ หนูเคยไม่ให้เกียรติใครด้วยเหรอ ถามจริง หนูเคยพูดถึงใครเสียเสียหายหายด้วยเหรอ โอ้ไม่ร้องครับไม่ร้องหนูไม่ได้ร้องฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ทุกคน